สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ HPD Racing เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการติดตั้งเหล็กกันโคลงหลังนะครับของ Toyota Yaris Cross นะครับ Toyota Veloz แล้วก็ Yaris Ativ นะครับ ก็จะติดตั้งเหมือนกันนะครับ ใช้สินค้าตัวเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ ว่ามีวิธีการติดตั้งยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องยกรถขึ้นก่อนนะครับ ส่วนวิธีการยกรถนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องมือที่เรามีนะครับ ถ้าเป็นอู่ก็จะมีลิฟต์ยกรถนะครับ ก็จะง่ายครับ ถ้าใครมีแม่แรงก็ต้องใช้แม่แรงนะครับ รุ่นนี้นะครับจะต้องยกรถเท่านั้นนะครับ ทั้งสามรุ่นเลยนะครับผม ถ้าเราไม่ยกรถนะครับ มันจะไม่สามารถใส่น็อตได้นะครับ ใส่น็อตของตัวยึดฐานของกันโคลงครับ เพราะว่าเราจะต้องใส่น็อตมาจากด้านบนนะครับ ตอนนี้ครับ ตัวสปริงครับมันมันจะตรงกับรูน็อตพอดีครับ เราต้องถอดสปริงออกก่อนนะครับ แล้วจึงจะสามารถติดตั้งได้นะครับผม ขั้นตอนในการทำงานนะครับ ก็ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ safety นะครับ ในคลิปที่เห็นนะครับที่เป็นตัวรองนะครับ ก็จะเป็น stand นะครับที่เอาไว้สำหรับในการรองนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่าแม่แรงอ่ะบางทีครับ มันไม่สามารถไว้ใจได้นะครับ ถ้ามันลั่นมันอะไรมาแบบนี้รถสามารถหล่นลงมาได้นะครับผม อันตรายต่อคนปฏิบัติงานนะครับ เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยก่อนนะครับในการทำงาน หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราหาจุดรองของตัว stand ได้นะครับ เราก็จะปล่อยแม่แรงนะครับ ให้มันมานั่งตรง stand แทนนะครับผม แล้วนะครับวิธีการทำงานต่อไปนะครับ ให้เราอ่ะถอดน็อตตรงโช้คออกนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเป็นบล็อกนะครับ แล้วก็ต่อด้ามยาวนะครับ เพราะว่าน็อตตัวนี้มันค่อนข้างจะแน่นนะครับ ถ้าเราใช้ด้ามสั้นนะมันจะต้องออกแรงเยอะๆครับ แล้วก็มันทำงานยากครับ กินแรงเราครับ เราต้องต่อด้ามขันยาวๆออกไปนะครับ ถึงจะขันง่ายนะครับ ในคลิปก็จะเห็นว่าเราจะใช้ตัวบล็อกนะครับ แล้วก็ต่อด้ามยาวๆขันออกก่อนนะครับ ตัวนี้คลายให้มันหลวมๆก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้ไอ้บล็อกไฟฟ้านะครับ ยิงออกนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการทำงานนะครับ ก็จะเห็นตามในคลิปเลยนะครับ วิธีการทำงานก็จะถ่ายให้ละเอียดที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราคลายน็อตออกแล้วนะครับ ก็ไปเอาบล็อกมานะครับ ยิงออกนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ค่อยๆขันออกนะครับ ถ้าใครมีก็จะง่ายหน่อยนะครับผมในขั้นตอนนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะต้องเอาน็อตออกนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดเนาะเป็น stud ครับ ก็คือเกลียวทะลุครับ เป็นน็อตร้อย จะมีตัวเมียอยู่อีกด้านหนึ่งครับ ถ้ามันหมุนตามนะครับ เราต้องใช้ประแจแหวนเบอร์สิบเจ็ดนะครับ จับกันหมุนตามด้วยนะครับ ถ้าถอดออกแล้วนะครับ เราจะต้องเอาน็อตออกนะ ตอนนี้ สปริงครับมันจะดันโช้คกับตัวรูครับให้มันชิดกันเนาะ เราจะไม่สามารถดึงน็อตออกได้นะเพราะมันจะแน่นครับต้องหาแม่แรงหรืออะไรก็ได้ครับ ยกยางขึ้นนะครับให้มันลอยขึ้นนิดนึงนะครับ ในในคลิปก็จะเห็นว่าเราจะใช้แม่แรงตัวเล็กนะ ยกตรงฐานสปริงครับ ถาดของ ตัวรองสปริงขึ้นนะครับนิดเดียวครับพอยกขึ้นนะ น็อตกับตัวรูมันก็จะอิสระต่อกันนะมันจะไม่มีแรงสปริงกดมันอยู่เราจะดึงออกมาง่ายๆได้เลยนะครับ ขึ้นนิดเดียวนะครับ แค่นั้นนะครับ หรือเราดูตรงหัวน็อตนะครับมันจะขยับกึกหนึ่งนะครับ แค่นั้นก็คือถอดได้เลยนะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาแม่แรงออกนะครับตัวเล็กออกนะ ตอนนี้จะเห็นว่า ล้อครับมันมันยังไม่ห้อยพอมากพอนะครับที่เราจะถอดสปริงได้นะ เราก็จะขึ้นแม่แรงอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้ ล้อมันห้อยลงมานะครับพอห้อยลงมาปุ๊บอ่ะมันจะมีระยะที่เราสามารถถอดสปริงได้นะครับตัวนี้ก็เราจะเน้นจาก ดึงจากด้านบนลงมานะครับเพราะมันจะง่ายนะครับหรือจะเอาจากด้านล่างก็ได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับ แล้วก็หลังจากที่เราถอดสปริงแล้วนะครับเราจะต้องถอดยางรองสปริงออกก่อนนะครับ ยางรองสปริงตัวนี้จะเป็นยางที่ป้องกันเสียงนะครับเวลาสปริงกับตัวฐานนะมัน ชนกันมันจะมีเสียงนะครับพอใส่ยางปุ๊บมันก็จะไม่มีเสียงเลยครับมันเป็นอุปกรณ์พื้นฐานของ ช่วงล่างรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่น Torsion Beam ทุกๆตัวครับก็จะมียางรองสปริงอยู่นะครับ โอเคครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะประกอบกันโคลงนะครับให้เข้ากับฐาน ตัวน็อตทั้งหมดนะครับ ฐานกับกันโคลงจะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับตรงนี้ก็ขันพอหลวมๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งขันแน่นนะครับถ้าขันแน่นมันจะทำให้เราใส่น็อตสี่ตัวตรงตรงฐานนะครับ ตรงถาดสปริงอ่ะยากนะครับเพราะบางทีมันอาจจะดึงกันก็ได้ครับ เพื่อความง่ายก็คือใส่ประคองไปก่อนนะครับ ถ้าเราทำงานคนเดียวนะครับก็จะเห็นว่า ช่างก็จะเอาถังหรือเอาอะไรไปรองครับเพื่อให้ระดับของด้านซ้ายมือกับขวามือมันอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับถ้าอยู่ในระดับนี้นะครับเวลาเราใส่น็อตมาจากด้านบนครับมันจะใส่ง่ายครับแต่ถ้ามันห้อยลงมาเลยแบบนี้ มันก็จะใส่ยากนะครับ เพราะว่าเราทำงานคนเดียวเนาะก็ต้องหาอุปกรณ์มาช่วยในการทำงานประมาณนี้ครับ อีกด้านนึงครับที่กำลังใส่อยู่นะครับให้เราใส่น็อตไปอ่ะแค่สองตัวก่อนนะครับ หรือตัวเดียวก่อนก็ได้ครับให้มัน ติดกับรถไปก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ให้มาใส่อีกด้านหนึ่งครับ เพื่อประกอบให้มันยึดกับรถพอมันยึดติดกับรถแล้วอ่ะเราก็จะเอาตัวที่รองออกได้นะครับ ก็จะใส่จากด้านบนมาครับด้านบนจะไม่มีแหวนนะครับ จะเป็นน็อตซาลาเปาเฉยเสียบลงมาเลยนะครับตรงๆเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอเสียบเสียบลงมาเสร็จนะครับ ก็ลองแหวนไปก่อนครับ ด้านล่างที่ฐานนะ แล้วก็ขันน็อตตัวเมียเข้าไปนะครับ ก็ขันให้ตึงๆมือครับ หลวมๆก่อนนะครับ ไม่ต้องแน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะขันแน่นทีหลังนะครับ ให้เราใส่น็อตครบทั้งหมดสี่ตัวนะ น็อตจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ตรงฐานนะ ไม่รวมบาร์นะครับ จะอยู่ติดกับบาร์สองตัวนะครับ แล้วก็จะอยู่ด้านล่างสุดหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะอยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนเยื้องไปทาง ไปทางยางรองสปริงครับ ก็คือตัวนั้นนะครับ และจะมีสองตัวด้านบนที่ปล่อยว่างไว้นะครับ ตัวนั้นจะเป็นรูของเดือยยางรองสปริงนะครับ เราจะไม่ใส่รูนั้นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่น็อตครบไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ดูตำแหน่งนะ จะเห็นว่าขวามือมีสองตัวครับ ด้านล่างหนึ่งนะครับ แล้วด้านบนนะครับ ซ้ายมือจะมีหนึ่งตัว และจะปล่อยรูว่างไว้สองรูครับ เป็นของฐานรองสปริงนะครับ ตอนนี้ก็เราขันไปให้มันพอตึงๆมือเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นระดับที่เราติดตั้งก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ให้มันขนานกันกับฐานนะครับ ตัวบาร์นะครับ ไม่ให้มันห้อยลงมาหรือไม่ให้กระดกไปขึ้นไปนะครับ ถ้ามันห้อยลงมาเดี๋ยวมันจะต่ำนะครับ ถ้ากระดกขึ้นไปมาก เดี๋ยวมันจะชนกับเหล็กนะครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้เราจะปรับระดับนะครับ ให้มันอยู่ชิดๆกับตัว torsion beam นะครับ ชิดนะครับ แต่ไม่ชนนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เราขันน็อตบาร์นะครับ ด้านใดด้านหนึ่งก่อนก็ได้ครับ ด้านละสองตัวนะครับ พอขันด้านใดด้านหนึ่งเสร็จ ก็กลับมาขันอีกด้านหนึ่งให้แน่นนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาขันน็อตฐานนะครับ น็อตฐานที่ยึดกับถาดรองสปริงนะครับ ด้านละสี่ตัวนะครับ จะขันด้านใดด้านหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะขันให้แน่นเลยนะครับ ค่ามาตรฐานของน็อตตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หกสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ถ้าเราไม่มีประแจ torque นะครับ ให้ใช้ด้ามขันแข็งนะครับ ในการขันน็อตฐานนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับ เมื่อน็อตทั้งหมดแน่นนะครับ เราก็จะใส่ยางรองสปริงเข้าไปที่เดิมนะครับผม ก็มันจะมีเดือยอยู่สองตัวนะครับ ให้เราใช้เดือยนะใส่ลงไปในรูด้านบนที่เหลือนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีเป็นจุดสิ้นสุดของสปริงครับ อยู่ตรงยางนะครับ เราเมื่อเราใส่สปริงเข้าไปนะครับ เราก็จะหมุนสปริงนะครับ ให้มันไปชนกับตัวยางนั้นพอดีครับ มันจะมีรอยเดิมอยู่แล้วครับผม จุดเริ่มต้นของสปริงครับ จะอยู่ด้านหน้านะครับของถาดนะครับผม ลองดูดีๆนะครับ ก่อนที่จะถอดนะครับ ก็เช็คตำแหน่งของสปริงครับ แต่ว่าไม่ไม่ต้องกลัวครับว่าจะใส่ไม่ตรงครับ มันจะมีรอยอยู่แล้วครับ ให้เราหมุนเข้าไปมันก็จะชนรอยเดิมก็คือจบนะครับ พอเราใส่สปริงทั้งสองด้านเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาใส่โช้คนะครับ ในการใส่โช้คนะครับ เราจะต้องใช้แม่แรงนะครับ ในการยก ล้อครับให้มันลอยขึ้นไปนะครับ เพื่อให้รูครับ ของฐาน สปริงนะครับ กับรูโชคนะครับ มันตรงกันนะครับ ถ้าไม่ยกนะครับ มันจะใส่ยากนะครับ ถ้าเราใช้แม่แรงยกจะง่ายนะครับ ถ้าไม่มีแม่แรงก็ใช้ไม้งัดขึ้นนะครับ มันก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่มันจะยากกว่าแม่แรงนะครับผม พอรูตรงนะครับ เราก็เสียบน็อตเข้าไปได้เลยนะครับ พอเสียบน็อตตัวผู้เข้าไปนะครับ ก็เอาน็อตตัวเมียครับ ขันขันเข้าไปสัก สองสาม เกลียวก่อนก็ได้ครับ แล้วหลังจากนั้นครับ เราก็ไปใส่อีกด้านนึงครับ โดยวิธีการใส่ก็เหมือนกันครับ ใช้แม่แรงยกนะครับ ให้ล้อมันลอยขึ้นไปครับ พอลอยขึ้นไปปุ๊บ ไอ้รูของ โชคนะครับ กับรูของฐานนะมันก็จะตรงกันพอดีนะครับ แล้วก็เสียบน็อตเข้าไปได้ครับ ง่ายๆเลยครับผมขั้นตอนนี้ อุปกรณ์พร้อมนะครับ ไม่ยากนะครับ แต่ถ้า ลูกค้าที่ไม่มีเครื่องมือนะครับ แนะนำให้ร้านนะครับทำให้ดีกว่าครับ ร้านก็จะมีความชำนาญมากกว่านะครับ ในการทำงานเนาะ ถ้าเรามีเครื่องมือพร้อมนะครับ ก็ทำได้นะครับ แต่ ที่สำคัญนะ ต้องเน้นความปลอดภัยในการทำงานนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราใส่น็อตครบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการขันแน่นนะครับ ค่าแรงขันของน็อตตัวนี้นะครับ ที่ผมใช้อะผมจะใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ เพราะว่าเวลาเราถอดนะครับ เราจะรู้สึกว่าน็อตเนี่ยค่อนข้างจะแน่นเลยนะครับ เท่ากับน็อตล้อครับ โดยประมาณเนาะ ถ้าเราไม่มีประแจปอนนะครับ เราก็ จะดูว่าตอนที่เราถอดนะครับ มันแน่นประมาณ ไหนนะครับ แล้วก็ขันเข้าก็ประมาณนั้นนะครับ ให้จำความรู้สึกนั้นไว้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นบล็อกไฟฟ้ายิงเข้าไปก่อนเนาะ แล้ว หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายอ่ะ เราก็จะมาเช็คน็อตทุกตัวนะครับ ให้มันแน่นได้ตามมาตรฐานนะครับผม มาตรฐานที่ใช้นะครับ เราจะดูจากเกรดของน็อตนะครับ แล้วก็ มาเทียบกับตารางนะครับผม ถ้าใครเป็นช่างก็จะใช้วิธีนี้นะครับ ในการดูน็อตแต่ละตัวครับ แต่ถ้าเรารู้ว่า standard โรงงานขันมาเท่าไหร่ก็จะดีนะครับ จะได้ขันตามครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าน็อตแต่ละเกรดนะครับ มันก็จะมีบอกอยู่แล้วครับว่าควรจะขันเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราไม่มีประแจปอนนะครับ ให้ขันตามความรู้สึกที่เราขันออกครับ ก็คือจบนะครับ ส่วนน็อตฐานก็เหมือนกันครับ ฐานสปริงนะครับ ที่เราติดตั้งกันโคลงไปนะครับ มันก็ต่อด้ามขันแข็งขันเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครมีประแจปอนหรือว่าแจ torque ก็จะง่ายนะครับผม ผมก็จะไล่เช็คทุกตัวนะครับ พอเช็คเสร็จนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นในการติดตั้งนะครับ ต่อไปก็ เราก็จะ เอารถลงครับ แล้วก็ไปทดสอบได้เลยนะครับ ก็แค่นี้นะครับ มันก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีการติดตั้ง ก็ครบทุกวิธีละ ครบทุกขั้นตอนนะครับผม ก็จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ รูปทรงนี้พอดีนะครับ สินค้านะครับมันก็จะมีอยู่สองสีนะครับ สีแดงกับสีดำ ในคลิปนี้ก็จะเห็นว่าเป็นสีดำนะครับ ก็มันก็จะกลมกลืนไปกับรถเลยนะครับผมสีดำ ก็จะอยู่ในรูปแบบนี้เนาะ สวยๆเลยครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสีแดงนะครับ สีแดงกับสีดำนี้ไม่มีความแตกต่างกันนะครับ เหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่สีอย่างเดียวนะครับ ถ้าใครสนใจสินค้านะครับ ก็โทรมาสอบถามได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ครับ เก้าเก้าห้า สี่ห้าสี่หก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สำหรับการรับชม